สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านค่ะวันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาตั้งแท่นนะคะตั้งแท่นหรือว่าต่อยอดของต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆว่าทำอย่างไรนะคะพอดีต้นชวนชมโขดใหญ่ๆเนี่ยมันมีอาการเน่านะคะเพื่อนๆขยับเข้ามาเลยค่ะไม่ต้องนั่งเก้าอี้นะคะตากล้องนะคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะซูมใกล้ๆเลยนะคะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะนี่คือยายนาวตัดออกแล้วตัดออก ในส่วนนี้ตัดออกแล้วค่ะไม่น่าจะรอดแต่ไม่รู้ว่า ลำต้นเขาจะแก่ไปหรือเปล่าแต่ยายนาวจะใช้อุปกรณ์เสริมนะคะใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือกาวนะคะ กาวนะคะ กาวนะคะที่จะมาวางตั้งแท่นแล้วต้นชวนชมของยายนาวก็ตัดยอดออกมาแล้วค่ะตัดกิ่งออกมาแล้วแต่งกิ่งออกมาเรียบร้อยได้กิ่งมาแล้วยายนาวก็จะมาทำ วิธีนั่งแท่นให้ต้นชวนชมนะคะด้วยกาวแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะถุงพลาสติกครอบเลยนะคะทุกคนเรามาดูกันว่าวิธีทำและ เทคนิคการทำอย่างไรบ้างอันดับแรกมีมีดค่ะเราต้องเฉือนนะคะ เฉือนนะคะเฉือนให้ตรงๆ เฉือนให้เขาตรงๆนะคะเพื่อนๆเฉือนให้เขาตรงๆแล้วเราก็ ตรงที่สุดนะคะ เฉือนให้คิดว่าตรงที่สุดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคิดว่าตรงแล้วนะคะ เราก็ เดี๋ยวเราอยากได้หลายๆสีเนาะตัวนี้จะเป็นสี น่าจะเป็นสีชมพู ยานาจำไม่ค่อยได้นะคะชื่อจะเป็นมีสีนี้แล้วเราก็จะทำเป็น ตั้งแท่นแบบที่ว่า หลายๆสีเนาะ หลายๆสี ทำสีนี้ด้วยแล้วก็ผสมสีนะคะเรามาดูว่าต้นอีกต้นหนึ่งยายนาวจะเอาต้นนี่ค่ะต้นนี้นะคะเพื่อนๆต้นนี้คือกิ่งเขา สูงโย่งมากๆนะคะสูงโย่งมากๆยายนาวจะตัด แต่งนะคะจะตัดแต่งยอดของเขานะคะ ยายนาวจะตัดออกเลยนะคะให้เขาแตกเป็นพุ่มใหม่เนาะ แตกพุ่มใหม่ยายนาวจะตัดออกเลยค่ะ ยายนาวตัดออกเลยนะคะทุกคนตัดปุ๊บยายนาวก็จะใช้ ตัดออกเพื่อว่าจะให้เขาเป็นทรงพุ่มเตี้ยนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะม่วงคาราเมลม่วงไต้หวันนะคะทุกคนเป็นสีม่วงไต้หวันค่ะเพื่อนๆเราใช้ ปูนขาวแปะไว้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ แปะ ให้เขาแห้ง นะคะแปะไว้เยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นการเสร็จนะคะทุกคน ยอดนี้ยายนาวก็จะตัดนะคะ ทุกคนขยับเข้ามาค่ะ วิธีตัดนะคะ อย่าตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงที่แก่จัดๆนะคะ ให้เขาสามารถที่จะแตก ยอดออกได้นะคะ ทุกคนให้เขาแตกเป็นทรงพุ่มได้ค่ะเพื่อนๆเนาะ เขาก็จะสามารถแตกเป็นทรงพุ่มได้นะคะ ใช้ปูน ตัวนี้เป็นม่วงไต้หวันนะคะ เพื่อนๆสวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นม่วงไต้หวัน เราไม่ต้องเอาถุงพลาสติกครอบเพราะว่าเราทาปูนแล้วเนาะ เราทาปูนเราก็จะเอาตัวนี้ไปต่อนั่งแท่นนะคะ นั่งแท่นกับต้นนั้นนะคะ ไปเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะทุกคน เราก็ นี่ค่ะ เราก็จะมาตัดนะคะ ตัดดูตาด้วยนะคะ ทุกคน ตัดเป็นข้อๆนะคะ ตัดเป็นข้อๆ ขยับเข้ามาค่ะ ซูมดูใกล้ๆหน่อยค่ะ ตัดเป็นข้อๆเลยนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ย นี่ค่ะ เราก็จะเอาสีนี้นะคะ สีนี้ผสมด้วยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เราก็จะนำสีนี้มาผสมด้วย ดูตาด้วยนะคะ ทุกคนจะดูต้องดูตาเขาด้วยนะคะ เวลาเราตัด เราดูตาเขาด้วยนะคะ พร้อมตาเขาพร้อมที่จะแตก ขึ้นมานะคะ ทุกคน วางเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะตัด เราอยากได้หลายสี การที่เราอยากได้หลายสีนะคะเพื่อนๆ เราก็ตัดเลย นี่ค่ะ มันโขดใหญ่นะคะ เพื่อนๆ เราสามารถ หลายๆสีได้นะคะ ทุกคน เป็นสีผสม เราต้องเอาที่ ตัดนะคะ ให้พอดีพอดีกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะวางเลยนะคะ เพื่อนๆ เราได้มาแล้วค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้กาวนะคะ ใช้กาวตรงนี้นะคะ เราก็วาง ดูว่า นี่ค่ะ เราจะอยากจะได้ กี่กิ่งนะคะ ทุกคน เราก็วาง สามารถวางเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ ตัดให้ตรงๆนะคะ ทุกคน เราต้องตัดให้ตรงๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าไม่ตรงเขาจะตั้งไม่ค่อยอยู่นะคะ เราต้องเฉือนให้ตรงๆ เราอยากได้สีอะไรเราก็สามารถเอา มาวางได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็จะได้ ชวนชมหลายๆสีนะคะเพื่อนๆ ในต้นเดียวในโขดเดียว เราก็จะใช้กาวนะคะเพื่อนๆตัดให้คมๆตัดให้ตรงๆแล้วก็จะใช้กาว แปะ เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ มาค่ะ เราก็จะใช้กาวนะคะกาวเป็นตัวแปะนะคะ เราก็จะใช้กาวนี่ค่ะ ราดกาวลงไปนี่ค่ะ กาวแบบไหนก็ได้นะคะเป็นกาว บี้ลงไป เห็นไหมคะวิธีง่ายๆนะคะ เราใช้กาวทาเลยค่ะ บี้ลงไป นี่ค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะกับการที่เราอยากได้ ต้นชวนชมหลายๆสี ถ้าเรามีโขดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะแล้วก็ ใส่ไปนะคะ เห็นไหมคะ ใส่กาวลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เอามือกดๆนะคะ กดให้เขาติดนะคะเขาจะได้ไม่ร่วงนั่นเองเห็นไหมคะ เทคนิคง่ายๆค่ะเพื่อนๆเทคนิคง่ายๆอันนี้เสียดาย เสียดายเสียดายใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยตรงกลางไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะเทคนิคง่ายๆนะคะกับการที่เรานั่งแท่น ชวนชมนะคะเพื่อนๆ แล้วทำอย่างไรต่อนะคะ แล้วทำอย่างไรต่อการที่เรา ไม่อยากให้ชวนชมของเรา อันนี้ก็ได้หลายนะคะได้เยอะเลยแหละค่ะที่มัน เพราะว่ายานาวตัดออกอยากให้เป็นทรงพุ่มเนาะ ตัดยอดทิ้งค่ะยานาวก็จะตัดยอดทิ้งเราก็นำถุงพลาสติกตัวนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะนำถุงพลาสติกเนี่ยค่ะถุงแกงของเราเนี่ยค่ะมาครอบเลยค่ะมาครอบเลยนะคะ ครอบไว้เลยนะคะทุกคน ครอบไว้เลยเราก็ค่อยสังเกตดูนะคะว่า ครอบเพื่อกันน้ำจะไม่ให้น้ำซึมเข้านะคะเพื่อนๆนี่คือ ครอบไว้เลยนะคะเราก็ใช้หนังยางนะคะ มัดเลยค่ะเราไม่ต้องไปใช้ เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ตัวรีดนะคะ พลาสติกรีดนะคะเราใช้ตัวนี้ครอบไว้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็ จะติดนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะเทคนิคง่ายๆกับการ ทำให้ชวนชม นี่ค่ะ ติดแน่นอนค่ะเพื่อนๆนี่คือการ นี่ค่ะ ตั้งแท่นชวนชม แฟนตาซีหลายๆสี นี่คือเทคนิคดีๆทำกันได้ทุกๆบ้านทำได้ค่ะทุกๆคนทำได้นะคะเรามียอดมีกิ่งเราอย่าทิ้งถ้าเรามีโขดแบบนี้เราสามารถเอามาตัดนะคะเอามาตัดแล้วก็เฉือนให้ตรง เฉือนให้ตรงที่สุดนะคะโขดของเขาโขดที่เขาจะรองรับกิ่งที่เราจะเฉือนมา ตัดมาต่อมาแต่งนะคะเพื่อนๆเรา ทำให้ ตรงที่สุดนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะได้ ชวนชมแฟนตาซีที่สวยๆค่ะ ที่สวยๆนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ชวนชมแฟนตาซีที่สวยงามที่สุดค่ะทุกคนคลิปนี้ EP นี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปของยายนาวนะคะยายนาวมีสาระดีๆวิธีปลูกวิธีตัดแต่งกิ่งทำให้เป็นทรงพุ่มหลายๆวิธีหลายๆแนวทางฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายนาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนาวทำคลิปดีๆ EP ต่อไป ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะอย่าลืมดูโฆษณาให้ยายนาวด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้มาดูกันนะคะว่าชวนชมของยายนาวจะออกมาสวยไหม